สวัสดีครับผม วันนี้เดี๋ยวผมจะพามากิน อาหารแบบบ้านๆแบบป่านะครับ เมื่อคืนฝนตก ต้มอึ่ง กินต้มอึ่งครับ เดี๋ยวกินให้ดูตัวสองตัวพอนะครับ ต้มอึ่งแซ่บครับผม เพิ่งได้กินแล้วครับเนี่ย โมมเป็นโตเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมลองเบิ่งโมมเป็นโต
กินเลยกินเลย
ตัวสอง
โอ้
กินง่ายครับผม
อ่า
อ่าครับคุณหมอ อยากจะกิน
กินแบบนี้จ้า
กินเอา
อ๋อ
กินให้ท่านผู้ชมเบิ่งนี่ เอาผู้สาวกินอึ่งครับผม กิน
ไม่เอากระดูกอะ
กินอึ่งเป็นไหม
เป็นค่ะ อุ้ยนี่คืออะไร
มันบ่มีไข่เด้มะนาว
ถ้านั่นแหละหนูไม่กินไข่
โมมเลยโมมเลย กิน กินอึ่งครับ โอ้โหแซ่บครับ ไม่กินตัวสองตัวบ่แม่นหรอกครับ กินเบิดเลยครับมันแซ่บ ผู้ใดบ่กินก็ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อแต่ผมกินเบิดเลยครับ คนบ้านๆอื้อหืออร่อยครับผมแซ่บดีครับตัวสุดท้ายเอ้าตัวสุดท้ายโอ้ใส่ถ้วยเพิ่นบ่เห็นให้ใส่จานเนี่ยได้การครับ นี่สองครับของปลา อันนี้ก็แซ่บกันครับเนี่ย ไปแล้วต้มอึ่งไปแล้วอย่างหนึ่งนี่อย่างสองว้ายอันนี้แซ่บเดี๋ยวผมเขย่าก่อนโอ้ผมมาใส่จานเลยท่านผู้ชมไม่เห็นปึ๊บครับผมเห็นแต่แนนตั๊กแตนทอดครับโอ้ยแซ่บหลายนะครับผมตั๊กแตนอันนี้หากินยากครับเนี่ยไปไต่มาเมื่อคืนกันครับ แต่ผมบ่ได้ไป <laughs> ผมบ่ได้ไปไต่ครับ แซ่บ กรอบ อันนี้ใส่ รสดี ใส่ซอสเข้าไปนะครับ อร่อย มันจะนัว ตัวนี้มีไข่ครับเนี่ย ไข่ ไข่เต็มเลยครับ ไข่เต็มเลย โอเค แมงนี่ก็มีครับ แมงจีนุ่นบ่ ในกล่องทางไหนนี่แมงจีนุ่น เขียวๆนี่ อันนี้ก็แซ่บกันครับเนี่ย เดี๋ยว เบิ่ง ไม่ขี่ละ ก็ไม่กินเอกลักษณ์ของมันครับ มันจะไปเกาะต้นไม้ ไปกิน ใบไม้ยังอยู่ไสนี่ มันก็กินเป็นใบไม้นะครับ คันไปเกาะต้นกระเดาก็สิขมเลยครับเนี่ยยังกินนู่นมั้ย คันไปกินต้นมะขามก็สิส้ม ครับผม แต่ส่วนมากได้ตั๊กแตนครับตั๊กแตนก็แซ่บ คุ้มค่าครับผม ได้กินของป่า <laughs> ของบ้านๆ ไข่ครับตั๊กแตนไข่ตัวนี้ ไข่เต็มท้องเลยครับ โอ้โห มันนี่ครับผม เครื่องปรุงไปทอด เอาไปทอดด้วยครับเนี่ย เห็นมันห่อนๆถิ่มลงทอดเลยครับ ทอดแล้วห่อนๆก็ เอารสดีมาคูใส่ ซอส เดี๋ยวใส่พริกไทยครับ แซ่บแล้ว แซ่บครับผม อ่ะ โอเคครับ มากินโชว์เดี๋ยวเบิ่งแค่นี้แหละครับ มาโชว์ว่า <laughs> มีของป่ากิน ของบ้านๆให้กินให้เบิ่งนะครับ มีเต็มเมนูอร่อยๆนะครับผม เอาขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามชม นะครับผม ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข ร่ำรวยเงินทอง นะครับผม บ๊ายบาย